จากพัทลุงด้วยกันทั้งคู่ พบกันที่เวทีราชดำเนินในศึกเพชรยินดีครับ
เอาละครับรูปร่างช่วงชกนี่ก็ถือว่า
อาศัยแรงฮึดแซงในช่วงท้ายหลาย
เด็ดของรุ่งสามบีแหละครับหนักแรงทุกลูก
ถือว่าเป็นค่ายมาตรฐานครับ จุดบกพร่องให้เจอครับ
นี่แหละพูดแรงด้วยกันทั้งคู่เริ่มจะขยับ
ค่อยๆเบียดเข้าไปครับหมดยกที่หนึ่งครับ
มาจากจังหวัดพัทลุงด้วยกันนะครับศึกดาร์บี้แมตช์เล่นก่อนนะครับเสียเปรียบรูปร่างเอาละ
ครับยกนี้เพชรแดงชิงเดินเหมือนกันเอาละครับแหม ลุงสามีชอบอยู่แล้วครับ ไม่ต้องโอ้ยบกหมดลูกนี้
โอ้โหแข้งซ้ายมวยขวานะครับแต่ตีนซ้ายหน้าก็ถือว่าแม่นใช้ได้มามาดูกันที่วงใน ดูจังหวะการไล่แขนจับเอาแล้วครับเริ่มจะไล่แขนกดแขนแล้วก็เด้งตีได้สวยๆเหมือนกันนะครับเพชรแดง ดูว่าทั้งคู่นี่เครื่องเริ่มติด มาดูนะครับจังหวะนี้นะครับ เรียกว่าเริ่มจะไล่แขนและแทงกันตีนะครับโอ้โห
เอาละครับเตะขวาไปก่อนครับเพชรแดง ลงโอ้ยกล้าเข้ามาเสียบซ้ายแล้วเตะ
เลยนะครับ อ่าจะเป็นงานหนักของครับแต่ว่าจังหวะโต้ก็โต้หนักๆเหมือนกันแทง
คุ้มทุนหรือเปล่าครับอ้าวแล้วครับอ้าวมาแล้วแข้งขวาคืนมาแข้งขวาลุงสามบีเกาะบนออก หมดยกที่สองครับ
คู่แล้วนะครับอาวุธมวยนี่คล้ายคลึงกัน อยู่ที่จังหวะการยืนระยะใครจะดีกว่ากันแล้วครับ เริ่มจะชิงเดินโอ้โหแล้วแล้วครับทีมเดินแล้วแล้วครับทีมงานก็บอกให้อาศัย ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์มีหมัดเบียดเข้าไปแต่ว่าจังหวะการตีนั้น ยังไม่สู้แล้วนะครับ เบียดเข้าหาไม่มีใครถอยด้วยชิงกันออกชื่อเลยมาดูวงในดูจังหวะกดแขนและแทง นี่แหละครับยัดเข้าไปแต่ละเม็ดนี่แรงๆดูครับโอ้โห โดนไปเยอะ
วงไหนอ้าวแล้วต่อยหมัดขวามาลูกสามบีเอ้าออก
เลยนะครับ ลุงสามบีนี่อย่างที่บอกนะครับแล้วแล้วก็พลิกผ่านไปเอาเริ่มจะจิ้มท้องต้องเบียดปั้มในวงในนี่ชัดเจนนะครับว่าเพชรแดงนั้นได้เปรียบ แต่ก็วงนอกนี่ก็ยัดเดินขยับแล้วด้วยขนาดของลุงสามบีนี่เริ่มมาแล้วโอ้โหแล้วก็ออกได้ต่อเนื่องเหมือนกันครับชุดนี้ก็
ลุงสามบีเด้งเข้าไปโอ้โหนี่นะครับหมดยกที่สามครับพักสักครู่ครับ
ออกมาเดินเบียดเดินชนเลยนะครับ เพชรแดงทีมงานนี่บอกให้เดินอย่างเดียวห้ามถอยนะครับกำชับไปในช่วงพักยก ยกนี้นี่ออกมาเดินขวางแล้วก็แทงแทงโอ้โหเอาอาศัยลูกใหญ่อาศัย
มาแล้วครับหมัดหนึ่งสองเริ่มเติมเข้ามาเพชรแดงเสียบซ้ายเข้าไปเอาครับแลกกันครับเข่ากับหมัดใครจะอยู่
เลยนะครับขยับ ไอ้วงในนี่ชัดนะครับใหญ่กว่านะครับยกเข้าไปแต่ละเม็ดนี่ก็แรงๆลุงสาไถอย่ายุบอย่ายกนี่นะครับมีหมัดนี่คอยบวกอยู่ตลอด นี่นะครับโอ้โหแต่ว่าถึงตัวนี่นะครับไม่เปิดโอกาสให้ รุ่งสามบีนั้นได้ออกหมัดถนัดนะครับเพชรแดงจับไหนได้ก็กระซวก รุ่งสามบีพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้ไม่ยอมเหมือนกันนะครับวงใน
กวาดยังกวาดไม่ได้ รุ่งสามบีเกาะในได้ เกาะในมาเตะขวาเข้าไปครับรุ่งสามบีเอาละครับแม่เรียกว่าแกพยายามทุกท่วงทางครับรุ่งสามบีเอาทุกลูก
เบียดกันระทึกเลยครับมาดูวงในทำท่าจะยุบจะย่นหรือเปล่านะครับรุ่งสามบีเพชรแดงนี่เบียดปล้ำใน
นี่แหละครับเน้นในเป็นหลักครับวันนี้เพชรแดงรุ่งสามบีผลักออกพยายามต่อยครับอ้าว คล้องในได้เพชรแดงเสียบซ้ายเสียบขวาเรียกครับมุดมัดลัดตีตลอดครับเพชรแดงวันนี้เน้น
ฮึดอย่างเต็มที่สู้อย่างเต็มที่เหมือนกันครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ เปล่านะครับตอนนี้เริ่มจะตกเป็นรองเอาออกมาบีเพชรแดง รุ่งสามบีหลายๆไฟตีไม่ถนัดต้องแยก ดูว่าเพชรแดงเองก็หมดเหมือนกันนะครับต่างฝ่ายต่างเพชรแดงโอ้โอ้ เอาแล้วครับครบห้ายกไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่าง MBK นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้ายๆครับ